ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม BLACKROCK อีกแล้วนะฮะวันนี้เราไม่ได้เข้าเกมอีกแล้วนะช่วงนี้ BLACKROCK ขอพักเกมยาวๆถามว่าทำอะไรติดเมะติดเมะหนักมากช่วงนี้นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Masamune ซีซั่นสองอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากคลิปเมื่อวานที่ผมปล่อยออกไปแล้วรู้สึก มันตอนนั้นผมเอาข้อมูลส่วนตัวของผมนะแต่วันเนี้ย ผมได้ไปหาในเพจในนู่นในนี่มานะสรุปมาผมสรุปได้สั้นๆว่า ผมบอกนะ BLACKROCK ทำงานกับ YouTube มาก็นานนะแต่ นี่คือสคริปต์อันแรกที่ผมได้เขียนนะฮะอ่านี่นะคลิปมาซามุเนะกูลงทุนขนาดไหนนะฮะนั่งเขียนประมาณสิบห้านาทีไม่ได้ไปก๊อปใครเข้ามาเลยฮะก็นะ ก็อันนี้ผมจะอ่านตามสคริปต์ที่ผมเขียนมาเลยนะถามว่าทำไมผมไม่อัพให้เป็นรูปลงไปกลัวไม่มีคนดูนะกลัวแบบ กลัวไม่เห็นหน้าหล่อๆเนี่ยอันนี้มัดจุกนะช่วงนี้หนูแดงเลย <laughs> นะครับ ก็นะ คลิปนี้เราจะมาเปิดประเด็นด้วยเรื่องของว่า Masamune จะมีซีซั่นสองจริงหรือเปล่านะฮะผมตอบได้เลยว่า แป๊บนึง มีแน่นอนฮะผมยังตอบชัวร์คำเดิมว่ามีแน่นอนนะแต่หลังจากที่ไปหาข้อมูลมานะฮะผมนะก็กลับคิดว่า มีเปอร์เซ็นต์แค่ เจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ ไม่ทำ สามสิบ ทำเพราะเนื่องจากนะฮะ ในมังงะก็ใกล้จบแล้วบวกกับในอนิเมะนะฮะ ก็เดินทางมาเกินครึ่งเรื่องของมังงะแล้วแต่ภาคหนึ่งมันเสือกตัดจบไปก่อนนะกูก็เอ้ยอะไรงงมากนะเรื่องนี้คือแบบ งงมากนะคือตัดจบได้ไงอ่ะอ่านะก็ถ้าเกิดว่ามองอีกเป็นอีกมุมแบบคนธรรมดาสามัญชนที่แบบเพิ่งดูเออแบบที่ไม่เคยอ่านมังงะเออมันก็จบดีแต่เกิดคนที่อ่านมังงะมาแล้วมันจะมีสองแบบคือพวกแบบรู้ว่าแม่งมีภาคสองกับอีกพวกนึงที่แม่งจะด่าเละเลยนะพวกที่ด่าเละแบบเฮ้ยเฮียแม่งมึงขายไม่ดีนี่ว่ามึงเลยตัดจบนะฮะผมว่าไม่จริงเพราะ ตามที่ผมหาข้อมูลมานะอนิเมะ ที่จะมีภาคสองได้นะมันต้องมียอดขายแผ่น สามพัน แผ่นขึ้นนะฮะถ้าเกิดต่ำกว่านั้นจะโอกาสจะน้อยแสนน้อยเลยถ้าเกิดมีถ้าเกิดสามแผ่นขึ้นนะคือแน่นอนครับถึงแน่นอนนะภาคสองมีแน่นอนนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเออมันจะถึงไหมนะ ก็นะครับ กูนี่ก็แบบเฮ้ยไม่อยากเชื่อเลยนะเว้ยว่าเครื่องเครื่องค้าง <laughs> ไม่อยากเชื่อนะว่าเครื่องค้างเนี่ยคือโน้ตสี่ฮะ เออกดลดเสียงเสียงแป๊บนึงขึ้นมาก่อน เนี่ยสัมผัสนี้ไป อ้ายลบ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  แป๊บนึง <coughs> แต่นะเออมาต่อนะ หืม นะ ก็ในที่กูจบไปแค่นี้นะต่อไปนอกสคริปต์นะมีอ่านแค่นี้นะในสคริปต์สิบนาทีนะพูดถึงไหนแล้วนะยอดขายเนาะเออแต่สำหรับผมนะผมบอกว่าผมคิดว่ายอดขายมันพอแน่นอน สามพัน แผ่นเพราะว่าเมเรื่องนี้มันก็ หรือจะไม่พอก็ได้นะคือแบบผมอาจจะคิดผิดนะเพราะว่าเมมันก็เดินในเรื่องแบบ เออ school life ปกตินะฮะสามัญชนทั่วไปแต่มันติดตรงที่ว่าอากิน่ารักสัสๆ <laughs> และติดที่ว่าอากิน่ารักสัสๆแค่นั้นนะครับ ผม ความรู้สึกผมนะคือแม่งอยากให้มีแต่โอกาสมันก็น้อยอ่ะนะอีกอย่างผมอ่านในเพจมาเขาบอกว่าอะไร ภาคสองคงไม่มีละไอ้เหี้ยกูแบบ <gasps> ไม่ก็ไม่มีจริงเหรอไม่ไม่ไม่มันต้องมีอ่ะสำหรับผมมันต้องมีคือแบบ ไม่ไหวอ่ะ อยากดูอยากดูแต่ใจขาดอ่ะอนิเมะตอนนี้เอ้ยในมังงะตอนนี้ออกตอนอะไรมาสามเก้าจุดห้าจุดหกป่ะเออ อีกแล้วพิเศษมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะกูไม่ได้อ่านตอนสี่สิบสักทีนะครับอ๋ออีกอย่างเมื่อวานที่ผมบอกไปผมที่บอกว่าไปทัศนศึกษาที่ลอนดอนผมผิดนะปารีสนะฮะปารีสรีเติม S นะฮะ ไปที่ปารีสนะฮะแล้วก็ ช่างมันเถอะนะก็ใครอยากอ่านนะก็ไปอ่านได้นะ ก็ ผมคงมาพูดได้แค่นี้แหละนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนสร้างอนิเมะเนาะ แค่คนดูคนรับชมผู้บริโภคนะผู้หนึ่งที่อยากให้มีซีซั่นสองนะว่าซีซั่นแรกตัดจบแบบเหี้ยมากและเสียงตอบรับมึงจะตกเพราะซีเพราะตอนที่สิบสองมึงนี่แหละนะฮะ ผมบอกแค่นี้เลยนะอ่าแล้วถามว่าพี่ติดเมะเรื่องอะไรตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะทำความรู้สึกหลังจากดูเรื่องเอ่อ เรื่องอะไรวะ อาอะไรอาอาสักอย่างมาหนึ่งออกก่อน <laughs> ออกกันสักครู่ หา YouTube YouTube อยู่นี่นะฮะก็ผมเดี๋ยวนี้ผมดูเมทีสี่ถึงห้าชั่วโมงนะดูแบบตอนเดียวจบเลย นะผมดูจากช่องของพี่คนนี้ครับก็สำหรับคนที่รับไม่ได้สำหรับพี่พี่เขาคลิปไปลง YouTube อะอย่าครับเพราะพี่เขาก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันนะเพราะเขาไม่ได้ตั้งโฆษณาในนี้เลยนะชื่อว่าพี่เพชรพเนจรนะครับ เนี่ยแนวนี้เลยนะใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับเพราะว่าเขาอัพคลิปเนี่ยเขาอัพคลิปอย่างนี้เลยสี่ถึงห้าชั่วโมงแบบ คลิปเดียวจบจบเลยนะก็ สังกะเลอานะผมจะทำความรู้สึกหลังดูเรื่องต่อไปนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะมีคนดูไหมถ้าเกิดมีคนดูก็ลองเม้นไว้ก่อนนะครับ ลองเม้นไว้ดูนะผมจะลองทำความรู้สึกคือแบบโอ้ผมฟินกับเรื่องนี้มากเลยนะแต่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะอ่าถ้าเกิดอยากดูเดี๋ยวผมมาบอกนะผมรู้สึกไงกับเรื่องนี้นะก็สำหรับ Masamune ซีซั่นสองจะมาไหมเจ็ดสิบสามสิบครับจำไว้แค่นี้เจ็ดสิบสามสิบที่จะมี นะครับหรือไม่มี คาดลึกๆว่าต้องมี นะเพราะนี่มันเพิ่งเดือนสี่เองนะยังเหลือเวลาต้องเจ็ดแปดเก้าเดือนนะสำหรับทำคลิป <laughs> โอเคคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้แข่งกด subscribe ผมไปก็ต้องตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ See you again.